สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมการเรียนรู้กิจกรรมยุวกาชาด ภายใต้โครงการยุวกาชาดบำเพ็ญประโยชน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรีดร.สมชายงามสุขสวัสดิ์ ศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี เปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมการเรียนรู้กิจกรรมยุวกาชาด เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ โรงพยาบาลค่ายภาณุรังษี อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ยุวกาชาดจะได้รับความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของโลหิต และการบริจาคโลหิตกับการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ จากท่านวิทยากร ดร.สมรัก เพชรโฉมฉาย ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติที่ สี่ จังหวัดราชบุรี และได้รับความรู้เรื่องลมแดด การปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่เป็นลมแดด การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการทำ ซี พี อาร์ เพื่อการฟื้นคืนชีพอย่างถูกวิธี โดยวิทยากรจากโรงพยาบาลค่ายภาณุรังษี และได้ทำกิจกรรมสัมพันธภาพยุวกาชาด ยุวกาชาดปันสุข เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย โดยวิทยากรจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี
สมาชิกยุวกาชาดจังหวัดราชบุรี